ผ่านทรมาน ไหนดูสิ บ้านเล็ก โดม ก็คล้ายๆเดิมนะ เจอละมันก็อืมก็ก็ สองคนเลยก็คล้ายๆเดิมอยู่นะผมว่า เมื่อกี้มีเดอะไวนะครับคนหนึ่ง ฮะ มัน วิ่งไปเลยเหรอ คือไม่เข้าใจว่าตัวนี้มันเก่งตรงไหนถึงต้อง nerf มันอะ จริงๆนะ เอาพกไม้ เสียไม้บ้านฟ้าแทนดีแบบนี้ เรียบร้อย ทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงเท้าไกลขึ้นไหมหรือว่ากูว่ากูรู้สึกแปลกๆว่ะ มันก็ เฮ้ยไอ้เหี้ยผมเพิ่งเห็นมันวางหลุมได้แค่กี่อันเนี่ย โอ้โหมึง nerf จัดเลยไอ้แว่น ไปไหนแล้ววะ อืม ผมคิดว่านะผมคิดว่าตัวนี้มันน่าจะ ที่ต่างประเทศมันน่าจะเก่งมากเลยครับ อืม เสียงเท้ามันดังขึ้นจริงๆเหรอวะ ทุกคน เสียงเท้ามันดังขึ้นจริงๆเหรอ โห add-on นี้มันแทบเอาจริงๆเสีย โหสุดจริงว่ะเจ๊ก นายเอาใจเราไปเลย นายคือ Survivor สองพันยี่สิบเอ็ดที่แท้จริงเลย เฮ้ย เหยียดเค อุ้ยไม่โดนได้ไงวะน่ะ เออก็มาดิ เอา อะไรอ่ะ เอาไอ้เจ๊ครับไอ้เจ๊ตายละ สองคนนะตัวเนี้ย ไอ้เฮียมึงมอง <laughs> มึงมองหลังปะเนี่ยไอ้เจ๊ก นี่ไงล่ะฮะยังโดนอีกเหรอ ทำไมมันมีเสียงจิ้งหรีดด้วยวะ เสียงซ่อมเครื่องไกล เสียงเท้าดัง คือแม่งไม่ช่วยอะไรเลยเว้ย ทำไมมันต้องปรับวะผมไม่เข้าใจเลยใช่ไหม คือปั่นไฟช้านี่แม่งก็ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นน่ะไอ้เหี้ย เซอร์มันก็จุกได้อ่ะ ปั่นเสร็จเฉย หน่องดำ หน่องดำหน่องดำทำอะไรขอบแบบนกมันร้อง เอ้ยอันนี้ยังยังเป็นอยู่ป่ะบอลโล่นี่ อ๋อโดน nerf Borrow ด้วยอ๋อเพราะว่าไม่มีถึง ถึงแม้ว่าไม่มีเสียงหัวใจก็ติดอยู่ดี Borrow โอ้โหหนักจัดจัดเลยวะ ผมว่ามันหนักจัดเลยวะอย่างเงี้ย คือข้อดี ข้อดีของไอเฟดดี้เนี่ยคือ Borrowed Time มันจะไม่ติดเว้ยแต่คืออันนี้คือแบบโหเฮีย เละเลยอะ เละเลยอ่ะแบบเนี้ยแบบนี้คือเละเลยเว้ย คือแบบ เอาไปอยู่โอ้โหเหี้ย เออไปอยู่กับไปอยู่กับฮิบิลี่อ่ะ จานเจ๊หวัดดีมันปรับให้เก่งขึ้นยังโอป้าเหรอปรับแล้วปรับแล้วปรับแล้วเก่งเก่งขึ้นนิดนึง นิดนึง <laughs> มันก็เก่งแต่ว่ามันก็ยังไม่เก่งอยู่ดีอ่ะมันเก่งขึ้นแต่ก็ยังอยู่ในโซนกากอยู่ดี get ปะ อืม แต่ว่ามันปรับแบบมาใหม่นะเนี่ยจานเจ ปรับอะไรบ้างเหรอเฟดดี้โดน nerf เอ่อ กระต่ายโดน nerf แล้วก็ buff Demo นิดหน่อยส่วนตัวใหม่อ่ะมัน ตัวใหม่มัน buff แบบว่าคือเวลากดคลิกขวาขึ้นมาเนี่ยมันปาได้เร็วปาได้เลยไม่ต้องรอเวลาปกติเวลาเรากดคลิกขวาขึ้นมามันจะมีหน่วงนิดนึงก่อนจะปาได้ใช่ไหมแล้วก็ปาช้าแต่อันเนี้ยมายกคลิกขวาขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ปาเร็วเลยอะไรอย่างเงี้ย